สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับ นี่มาใส่นกเขาใหญ่ครับ เอาไว้ขากมาครับวันนี้ เขาแล้วครับ นกเสียงกลางกลางไปใหญ่ครับ มันไม่ใหญ่แท้ครับมันเสียงกลางๆไปใหญ่ครับ นี่ครับผมใส่ไปต้นนี้ครับนี่นี่นี่ นั่งข้างทางครับโผล่ไปมากไม่ได้ครับนานา ผมใส่นกไว้ระหว่างนี้ครับนี่นี่ช่วงช่วงนี้ครับ แต่นกป่าไม่ยอมโดดเลยครับ ไม่สู้ซ้ำครับ ออกไปแล้ววะครับ ไม่เห็นเถียงครับ ไอ้ขากยุทธครับ นกเสียงกลางหลายตัวครับมันน่ะ ข้างฝากนู่นฝากไอ้ขากอีกตัวหนึ่งครับหนึ่งกุกครับ นี่ตัวนี้ขันพอครับ ฝากนี่ครับ ยังไม่ออกครับนะนะ กากวนโอ้ยครับ นกนกปาก ออกจ่อยครับ อุ้ยลงมาหาผมเลยครับนี่ครับตัวมันครับ นั่นน่ะเอ้ย ไปเลยครับทีนี้ ครับไปเขาต้นคืนนะครับนั่นน่ะ เดินไปหาไอ้คากแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ครับ ขึ้นไปหาเจ้าคากแล้วครับนั่นน่ะ อึด ปึ๊ดอู้ยเกือบเหยียบครับ เกือบเหยียบครับนั่นน่ะ ขอโดดอีกทีเดียวครับ ขาคูแล้วครับ ปึ๊ดโอ้ย แต่นกป่าไม่เถียงครับ โอ้ยโดดอยู่ครับแต่มันไม่ยอมเข้าไกลครับ ลิกล็อกลิกล็อกอยู่ครับนั่นนะ ด้วยเจ้าข้าจะทำได้ไหมครับ กาก็กวนครับโอ้ กาก็บินโฉบไปโฉบมาครับ นกต่อหยุดครับ ให้ขากหยุดครับ แต่เดินพองขนอยู่ครับ พึด คู่ทะลุเอ้ย ทิ้งตัวลงไป ทิ้งตัวลงไปหาพะเนียดน่ะ จะโดดอะไรอยู่แต่ฝั่งนี้ ขาคู่ทะลุ โอ้ ไม่หยุดเฉยละ ปึ๊ดทิ้งตัวไปหนาคอนครับ ออกไปข้างนอกครับโอ้ เนี่ยกากระกวนใหญ่เลยครับอุ้ย ผมนี่ กามันกวนครับนกเลยยุดทั้งคู่ครับ หืม มันออกไปแล้วมันเข้าไม้แล้วครับ ตัวสองกุกนี่แหละครับนั่นน่ะ แต่มันไม่เถียงครับมันโดดดีอยู่ครับ โอ้คูแล้วครับ อีกตัวนึงมาครับนั่นน่ะเข่าสองเลยครับ เข่าสองเลยครับ เข่าสองครับ นี่ครับไอ้เจ้าคากอยู่นี่ครับนี่นกป่าอยู่นี่ครับ ปึ๊ด ตัวนึงออกแล้วครับ ตามกันไปเลยครับทีนี้โอ้ โอ้ตามกันออกไปแล้วครับนั่นน่ะ มันกลับมาอีกแล้วครับนั่นน่ะ มันกลับมาอีกแล้วครับนี่ครับนี่ ครับตัวมันครับ แต่กาเกี้ยวเลยครับ พืด ปึ๊ดหนาค้อนครับ ขาคู่แล้วครับ ขาไปเชิญนะครับ ปึ๊ดอู้ยเกือบเหยียบครับ ถึงหน้าชั้นนะทีครับนั่นนะ ขาคู่ครับ ปึ๊ดออกข้างครับ มาลุ้นในเจ้าคากไปด้วยกันครับจะหมานไหมครับนั่นน่ะ นกป่าคูครับ ปึ๊ดโอ้โหขึ้นบนครับ ทิ้งตัวลงไหมครับ ทิ้งไหม ปึ๊ดโอ้โห หน้าโคนนี่ครับนั่นน่ะ อึด นี่ครับ นกต่อครับ ปึ๊ดขึ้นไปบนนี้ครับ ทิ้งตัวใส่ไหม ปึ๊ดขึ้นมาบนนี้ครับ บนค้อนเนี่ยนะครับถ้าทิ้งตัวลงนี่ได้เสียครับ ทิ้ง ปัง ทิ้ง อุ๊ย ติดเข้าไป ติดเดินไปหนาค้อนแล้วครับ หนาค้อนเลยนั่นน่ะ กระโดดขึ้นค้อน ไม่โดดเดินเดินเดินหนาชานครับ โอ้โห จะลงไปถึงหนาชานแล้วครับนั่นน่ะ ขาคู เดินหนาชานเฉยครับโอ้ มัวจนได้เลยครับ มัวจนได้เลยครับมันน่ะ ติดขึ้นคอนมาไง ไม่ยอมก็ติดไปหาคอนครับ อุ๊ยอีกนิดเดียวจะถึงคอนแล้ว น่าเอ้ยมันครับมันนี่ กระโดดอยู่ใกล้ๆนาชันนะครับ โอ้อยู่ไม่ถูกครับ มันต้องเอากินได้ครับ อุ้ยนะโดดไปหนาค้นนะครับจะถึงค้นเลยครับนานาเอ้ย ปึ๊ดอืม ปังเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับ โอ้ยสองกุกครับหลานอยู่ครับนานาเอ้ย ดินใหญ่เลยครับ ฝั่งคอน คอนไม้แจ้งไม่เหยียบครับโดดจิตนาชานชานอีกตัวนึงมาครับ อีกตัวนึงเขาปืด อุดอึบอึบเอ้ย อุ้ย เจ้าขาคู่ อีกตัวนึงมาเขารวมต้นครับ แม่โดดอยู่ของคอนไม้เจงตั้งนานครับไม่เหยียบครับ พอสลับไปทางคอนไม้ น้อยแหน่เรียบร้อยเลยครับ ปรับเลยครับ เสียงกลางไปใหญ่แล้วครับนั่นน่ะอาจารย์ทุกท่านครับมันเนี่ย โอ้หลายคลิปเลยครับไม่ได้ตัวครับวันนี้ได้ครับรอดูอีตัวนี้ครับ เข้ามาไม่เถียงครับ บอกว่ามอไซค์มาทางนี้ ล้านขนาดครับคูเผชิญดีครับ นกก็มีซี่เหล่งๆอยู่ครับแต่ยังไม่มีได้ยินคารมครับนั่นน่ะ นี่ครับนกต่อครับ มันกระโดดอยู่ตรงนี้ครับปั๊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 บไม่ยอมเหยียบครับเป็นคอนไม้เจียงนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับเป็นคอนไม้เจียงพอกระโดดขึ้นมานี่ ทิ้งตัวลงไปใส่เลยครับ ไปทิ้งตัวไม่ใส่ไม้คอนน้อยแหน่ครับ โดนแน่ๆว่ะ ไปครับเดี๋ยวไปเอาลงมาให้ดูครับไล่ออกไปเลยครับอีกตัวนึงครับ มาแล้วครับเจ้าคากนะน่ะเอ้ย จากเหี่ยวหลายวันครับ วันนี้เอาซะนะอีกสองกุ๊กครับ ตัวนึงยังไม่ยอมบินออกเลยนะนะ ไปแล้วครับออกไปแล้วครับไอตัวคู่คู่ก็ไอเจ้าเสียง ไก่สองกุกครับนี่ครับนี่ครับไปแล้วครับ มันเถียงกันไก่สองกุกนี่ครับ นี่ครับโอ้ยนี่ครับ แล้วซูมไปดูครับนั่นน่ะนี่ครับฝั่งคอนไม่เหน่ครับฝั่งทางนู้นครับ เนี่ยมันโดดอยู่ฝั่งทางไหนนี่ไม่ยอมเหยียบสักทีครับ พอแต่มาเจอทางน้อยเหน่ครับโอ้เรียบร้อยเลยครับนั่นน่ะเอ้ยกระโดดมาจับกิ่งนี่ทิ้งตัวออกไปนู่นเลยครับปุ้ย มาแล้วไปขากวันนี้ครับ โอ้ดินอยู่เลยครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ดินครับดินแรงครับ นี่ครับอนาจารย์ครับที่มันลงมานี่ครับมาคู่อยู่ปลายกิ่ง ทางนี้ครับกว่าจะเหยียบให้ครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับนั่นน่ะ โอ้ หาบันวางโทรศัพท์ไม่ได้ครับนั่นน่ะเอ้ย ครับวางนี่นะครับ เอาลงมาให้ดูครับ ขาดไปซัดเขาอย่างเดียวนี่ลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดท่อน อืมล้านนัก เออปีกจะเสียเมื่อลูกจะดิ้นแรงแท้ ดินแรงเถอะเว้ย ปีกรอดไหลรอดหมดเลย นี่ครับนั่นน่ะโอ้ยล้านขนาดครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมเอาไปบันนึงดังดีๆนะครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับจับกล้องมือเดียวครับนั่นน่ะเอ้ย เดี๋ยวว่าบางทีก็จะพลาดต้นนี้อีกแหละครับ อึบอึบโอ้ดูลายตัวครับนั่นน่ะเอ้ยนกสองกุกครับ นี่ครับโอ้ หลายตัวครับ อือหือ นกสองกุ๊กครับตัวนี้ครับนั่นน่ะ เป็นนกสองกุ๊กครับ สองกุ๊กเกมเนาะ นี่ครับคอนฟัง ไม่แจ้งไม่เหยียบสักทีครับ ใบไอ้มะขามตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับที่ผมเอาไปเมื่อวานนี่ครับเอาไอ้เจ้า หลอดไปเมื่อวานนี่ครับไม่ได้ซ้าครับใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ครับนี่ครับเอามาเลยครับ อะไรลูก คากอ่ะ ซื้อปอกขามาใส่เจ้าคากแล้วครับใส่ไม่ได้ครับ พอผมผ่าออกแล้วอ่ากว้างฮักแล้วครับโอ้เสียดายนะนะครับ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องครับ แป๊บนึงครับนะนะเอาลงมาให้ดูครับแล้วปลดปลดออกให้ดูครับ มาเช็คกันครับ ตอนคลิปติดก็ไม่น่าจะเห็นนะครับมันเชิงไกลครับนั่นน่ะ อึบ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 ต้องรีบทำเวลาครับ เออเรียบร้อยครับ นี่นะครับนั่นน่ะ เจ้าสองกุกเนาะสองกุกเกมครับ นี่ครับสองกุกเกมกับแข่งใหญ่ครับ น่าอาจารย์ทุกท่านครับโอ้ ผม ตั้งกล้องไม่ได้ครับ นี่ครับผมจะดูนะครับนับปีกผ่านนะครับ ขนหางครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเซนครับ ขนหางสิบสองเซน บัวแต้มไม่มีครับไม่มีบัวแต้มครับ เกียบตูด อ่อนครับแต่แข็งแต่คู่ครับมันชิดครับ ขามก็โอ้ก็เชิงสวยอยู่ครับขามครับ นกสองกุกเกมครับ เคยเขานก ของน้องคนกระบานแหละครับแต่ไม่ไม่ติดครับ นู่นไอเสียงหน่อยครับที่เขาอีกตัวนึงครับ ที่เขาของน้องคนกระบานเนาะนานาเนาะ นี่นะครับตัวตนครับสองกุกเกมครับนานา มาคักเอา คักเอา เครียดเครียด <laughs> ขาเครียดเอาคักเอา มีช็อตบินลงมาข้างล่างนะครับนาน่าอาจารย์ทุกท่านครับ มีช็อตที่บินลงมาข้างล่างเนาะ มาเห็นผมครับเราบินขึ้นคืนครับแล้วเขาไปคุไปนก แล้วก็ออกครับ ออกไปแล้วเขามาใหม่ครับมาคุมตีกันแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้าใหม่ครับนี่เรียบที่นี่เรียบร้อยครับนาน่า วันนี้ผมก็ขอฝาก นาน่ากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปทำคลิปต่อไปครับนาน่าอาจารย์ทุกท่านครับ ท่านที่เข้ามารับชมก็กดติดตามด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนทำ คลิปทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ผม โต้งโอโจ้กับไอ้เจ้าคาก ก็ขอลานาน่าไปก่อนเพียงเท่านี้ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ